สวัสดีค่ะนายช่าง ตอนนี้นายช่างทำอะไรล่ะคะ
ครับ กำลังเชื่อมงาน
อ๋อกำลังเชื่อมสายสร้อยนะคะ มาดูนายช่างเชื่อมสายสร้อยนะคะ อันนี้กำลังทำสายสร้อยนะคะ เป็นสร้อยคอนาคนะคะ โอ้โห ได้ยาวขนาดนี้เลย อันนี้เป็นเทคนิคในการเชื่อมเหรอคะ
ใช่มันเชื่อมยากต้องใช้สมาธิสูง
<laughs> อ๋อใช้สมาธิเยอะเหรอคะ ขอชมใกล้ๆได้ไหมคะ นี่นะคะ เป็นสายสร้อย สายสร้อยคอนะคะ มาดูการเชื่อมสายสร้อยกันนะคะ นี่จะเป็นลายเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กนี้จะทำค่อนข้างจะ ละเอียดนิดนึงนะไม่เหมือนสร้อยเส้นใหญ่ เพราะว่ามันจะเชื่อมยาก เพราะมันเป็นห่วงเล็กๆ มันเว้นระยะห่างนิดเดียวนะคะ การเชื่อมต้องใช้การชำนาญสูงมากเลยนะคะ ใช้สายตาเยอะด้วย นายช่างเก่งจังเลยทำได้ตั้งเยอะแล้วเนี่ย เป็นงานค่อนข้างละเอียดนะคะ เนี่ยกว่าจะได้สร้อยหนึ่งเส้นนะคะ เพราะบางทีสร้อยนาคมันไม่ค่อยมีขายเนาะลูกค้าก็จะมาสั่งทำหรือว่าเป็นลายพิเศษที่ร้านทองเขาไม่มีขายนะคะ ก็จะมาสั่งตาม ช่างทองเขาทำให้เนาะ นี่จะเป็นเทคนิคการเชื่อมนะ เป็นวิธีการเชื่อมสายสร้อยนะคะ แต่ละช่างอาจจะมีวิธีแตกต่างกันไปแล้วแต่ ทักษะเนาะประสบการณ์ในการทำนะคะ แต่นายช่างทำสายสร้อยสวยนะคะ ทำได้ทุกลาย เลสข้อมืออะไรก็ทำได้ ลูกค้าก็จะชอบมากเลย จะมีความนิ่งความละเอียดมากนะคะ ต้องมีความชำนาญในการใช้ไฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใจต้องนิ่ง
ใจต้องนิ่งนะคะ ต้องมีสมาธิสูงมาก นี่กำลังเชื่อมนะคะ โดยใช้ไฟ เชื่อมใส่สร้อยคอนาคนะคะ ดูการเชื่อมสร้อยกันนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเชื่อมนะคะ เชื่อมเสร็จเราต้องไปลงเครื่องร่อนนะคะ เผื่อไหนน้ำประสานไม่ติดมันจะหลุดออกมาแล้วเราก็ต้องมาเชื่อมอีก ถ้าติดดีแล้วลงเครื่องแล้วเช็คผ่านการเช็คแล้วถึงจะ ดำเนินขั้นตอนต่อไปแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะคะ นายช่างขอชมที่นายช่างทำเรียบร้อยหน่อยได้ไหมคะ ขอชมผลงานสวยๆหน่อยค่ะอันนี้ที่นายช่างทำเรียบร้อยนะคะ สวยจังเลยถือให้สวยๆหน่อยนะคะ ขอชมสวยๆหน่อย นี่เป็นสายสร้อยคอนาคนะคะ ดูใกล้ๆได้นะคะ อันนี้ถ้าทำสำเร็จแล้วจะประมาณนี้นะคะ สีจะสวย ขอบพระคุณนะคะนายช่าง
ครับ